ตอนนี้เราอยู่ที่โบ๊เบ๊สเตชันแหล่งสินค้าเสื้อผ้าราคาส่งที่ถูกอันดับต้นๆของประเทศไทย นี่ฮะอย่าให้ดูบรรยากาศด้านหน้าทางเข้าโบเบฟุตบาทนะฮะทำใหม่นะสวยงามคลาสสิกนะผมมีป้ายรถเมล์ใครที่จะมาโบเบก็มีรถเมล์มาลงถึงหน้าโบเบสเตชันทางเข้าก็จะเป็นสะพานแบบนี้นะครับทุกคนเห็นไหมฮะผมอันนี้ก็จะเป็นโบเบกลางวันนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับว่าจะแตกต่างจากสำเพ็งแพลตินัมประตูน้ำอย่างไรนะครับผม ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าโบเบสเตชันนี้เพิ่งเปิดใหม่นะทุกคนเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากที่ย่านโบเบซบเซา เข้ามาแล้วก็จะเจอร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวดูร้านนี้ก่อนฮะเริ่มต้นที่ร้านนี้เลยนะผ้าไหมอิตาลีอ่าไม่หดไม่ยับนะก็จะมีเขียนบอกกำกับไว้แบบนี้นะฮะแบบนี้ตัวเท่าไหร่พี่กางเกงตัวเนี้ย
ร้อยหนึ่งครับราคาส่งมาอิตาลีจ้ะ
เสื้อผ้าเด็กก็มีนะโอ้น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะแต่ไม่มีป้ายราคาบอกไว้นะ เนี่ยบางร้านเหมือนกำลังเปิดแล้วทุกคนเห็นไหมฮะเสื้อผ้าเด็กนะครับทุกคน
Oh, come on.
นี่ฮะ สวยนะจะสังเกตได้ว่าจะแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นโซนเป็นโซนค่อนข้างที่จะเดินง่ายล็อกไม่ซับซ้อนนะครับเดี๋ยวดูร้านนี้ฮะมีป้ายราคาบอกไว้นะห้าสิบบาทนะครับผมอันนี้เป็นเสื้อผ้ากีฬานะครับโอ้ห้าสิบบาททุกคนทุกคนห้าสิบบาท โหแล้วเนื้อผ้าแบบสวยนะครับแบบนี้ตัวเท่าไหร่พี่ขอโทษนะครับ ตัวละร้อยใช่ไหม ส่งแปดสิบบาทปีกร้อยหนึ่งนะทุกคนเห็นไหมฮะร้านนี้เหมือนเป็นบ็อกเซอร์ผู้ชายต่างๆนะจะรู้สึกว่าเหมือนเขายังไม่เปิดครบเต็มระบบอะทุกคนเห็นไหมฮะล็อกว่างเยอะมากนะครับนี้สี่ตัวร้อยเนี่ยซื้อไปเลยนะสี่ตัวเนี่ยใส่ไปเตะบอลใส่ไปออกกำลังกายอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยนอกจากภายในอาคาร รถมอเตอร์ไซค์ต้องระวังนะทุกคนรถแบบมาตามซอกอะไรอย่างนี้นะมองซ้ายมองขวาดีๆนะครับช็อปแบบมีสตินะหลายๆร้านกำลังเปิดนะทุกคนเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นกางเกงแบบลายทหารอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมเดินด้านบนกันครับทุกคนว่าด้านบนมีอะไรนะ ด้านบนก็เหมือนยังไม่เปิดเต็มระบบเหมือนกันนะทุกคน ร้านอาหารก็กำลังเปิดนะทุกคนเห็นไหมฮะพนักงานกำลังเช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้อยู่เลยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะก็ถือว่ามาเที่ยวพาชมบรรยากาศด้วยกันนะให้ดูคร่าวๆทุกคนเป็นข้อมูลไว้ อย่าดูลานจอดรถเขาฮะ นี่ฮะมีลานจอดรถนะครับผมใครที่เอารถยนต์มาอะไรเงี้ย ก็เป็นไงกันบ้างฮะบรรยากาศภายในโบเบสเตชันก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศเบื้องต้นไหนๆก็มาโบเบแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินเลาะๆย่านรอบนอกของโบเบกันนะว่ามีอะไรขายบ้าง ฝั่งตรงข้ามมันก็จะมีทางเท้าที่กว้างขึ้น แล้วก็ปลูกต้นไม้ตกแต่งไฟดีไซน์คลาสสิกนะผมเห็นไหมฮะมาชมความสวยงามบริเวณย่านนี้ไปด้วยกันนะครับ ว่ามีการพัฒนาไปมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเสื้อผ้าลายจีนแบบนี้เยอะมากนะทุกคนแบบสวยๆลายมังกรอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ เนี่ยตัวละหกสิบห้า เจ็ดสิบอะไรดูฮะเสื้อผ้ากีฬาต่างๆนะทุกคนเจ็ดสิบ แปดสิบอะไรอย่างงี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณริมคลองนะทุกคนสามารถมานั่งเรือคลองแสนแสบได้นะใครที่จะมาทางเรือก็จะมีท่าเรือที่โบเบอยู่สามารถรับชมคลิปนี้ย้อนหลังได้นะเดี๋ยวเราจะเดินเลาะๆร้านเสื้อผ้าที่อยู่ริมคลองแล้วก็ทะลุไปถึงโบเบทาวเวอร์เดี๋ยวเดินเลาะๆลงไปดูครับบรรยากาศคลาสสิกนะฮะเดินดูเสื้อผ้าไปนะผมมาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะบรรยากาศมันแบบ นี่อย่าดูเสื้อผ้าร้านนี้ฮะสวยนะครับเสื้อผ้าก็สวยนะครับแม่ค้าก็สวยนะฮะใช่ไหมครับ มีเสื้อผ้าหลายสไตล์เป็นชุดไทยแบบนี้ก็มีนะฮะหลากหลายนะฮะ ดูตัวรอยยี่ครับทุกคนตัวรอยยี่ เห็นไหมรอยยี่ แนวแอฟริกาอะไรเงี้ยทุกคน เท่ไปแบบนึงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบแนววินเทจนะทุกคนเห็นไหมวัยรุ่นอะไรเงี้ยมีหลายลายนะครับเสื้อกล้ามอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับอันนี้ก็จะเป็นกางเกงยีนผู้หญิงนะครับเห็นไหมสวยนะครับตัวเท่าไหร่ครับพี่ อ๋อสองแปดนะครับส่งครับพี่ ส่งสองห้า เมืองไทยนี้เป็นเมืองที่คึกคักแล้วก็ช็อปกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงนะทุกคนโอ้โห ตึกสูงมากนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าครับว่ามีเสื้อผ้าอะไรบ้างนะครับคล้ายๆแบบประตูน้ำเลยนะทุกคนเข้าไปชมด้านในกันเลยโอ้โหเหมือนแพลตินัมเลยนะเสื้อผ้าแน่นๆมาก มีราคาบอกไว้ชัดเจนนะแบบนี้สามร้อยทุกคนสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยสวยนะ ตัวละร้อยนะทุกคนเห็นไหมฮะร้อยบาทนะครับเนี่ยเสื้อเชิ้ตใส่ทำงานทุกคนสวยนะครับมีหลายสีให้เลือกเลยนะครับผมชุดนอนก็มีนะสามร้อยห้าสิบบาทนะตัวละร้อยเห็นไหมฮะตัวละร้อยเยอะมากนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูชั้นสองนะทุกคนเมื่อกี้แค่ชั้นหนึ่งนะฮะนี่ก็เป็นชั้นสองนะฮะบรรยากาศของชั้นสองนะครับ สกรีนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โหมีร้านขายของชำด้วยทุกคนเอลเซ่แซนด์วิชอะไรเงี้ย
A few moments later.
เนี่ยทุกคนดูลายเสื้อผ้าครับตัวละร้อยนะทุกคนเห็นไหมสกรีนสวยนะครับนี่เป็นร้านสแล็กนะครับทุกคนสแล็กผู้ชายใส่ทำงานเท่ๆเลยนะครับเป็นกองภูเขาเลยทุกคนเยอะมากเห็นไหมรับสมัครงานด้วยนะผมใครที่ว่างงานเป็นพนักงานขายก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ นี่ทุกคนดูฮะฝรั่งชอบนะครับเสื้อแบบแนวแบบเนี้ยสวยนะครับทุกคนเห็นไหมฮะ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสามกันครับว่ามีอะไรเดี๋ยวดูชั้นสามกันครับ มีป้ายราคาบอกเหมือนเดิมครับร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมฮะกระโปรงของผู้หญิงสวยๆนะฮะ นอกจากเสื้อผ้าต่างๆก็จะมีหมวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับสวยนะครับแบบนี้ตัวเท่าไหร่ครับขอโทษนะครับ โอ้โหร้อยห้าสิบทุกคนทุกคนดูเนื้อผ้า สวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดพื้นเมืองนะทุกคนเห็นไหมมีชุดแบบปฏิบัติธรรมด้วยนะผมเป็นชุดขาวอะไรเงี้ยก็มาเลือกช็อปกันได้นะ โอเคครับทุกคนขึ้นไปชั้นสี่กันครับโบเบ้มีทั้งหมดหกชั้นนะทุกคน ร้อยบาทนะครับผมเป็นชุดนอนนะครับโหห้าสิบบาทก็มีนะทุกคนเห็นไหมฮะห้าสิบบาทนะโอ้ขายกันแบบนี้เลยนะ อันนี้เหมือนเป็นโซนย่านของผู้หญิงอะไรอย่างนี้นะครับนี่ฮะมีกระเป๋าอะไรอย่างนี้ด้วยลูกปิกาจูอะไรเงี้ย นี่ฮะชั้นสี่ก็เหมือนเป็นโซนของผู้หญิงเลยนะค่อนข้างที่จะชอบแบบส่วนตัวได้เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นห้ากันครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เด็กต่างๆเห็นไหมฮะรถเข็นเด็กอะไรเงี้ยแปดร้อยเห็นไหมเสื้อผ้าเด็กเห็นไหมฮะแปดสิบอะไรเงี้ยห้าสิบบาทอะไรเงี้ยโอ้โหไปเดี๋ยวขึ้นไปชั้นสุดท้ายแล้วเป็นชั้นหกนะผม พรมเช็ดเท้าต่างๆทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซนหมวกต่างๆนะครับ คลังเสื้อผ้าทุกคนเห็นไหมเยอะมากนะครับผมสต็อกแน่นๆเลยรองเท้าหลากหลายนะครับผมช้างดาวก็มีนะทุกคนช้างดาวในตำนานนะก็ยังมีอยู่นะครับผม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
นี่เป็นรองเท้าทำงานต่างๆนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยหมวกแบบเยอะมากทุกคน เห็นไหมทุกคนถุงเท้าแบบเยอะมากเลยลายการ์ตูนเก่าๆอะไรเงี้ยชิงจังนะฮะใครจำได้บ้างครับ โอเคก็ประมาณนี้นะพาเดินย่านโบเบ้ตั้งแต่โบเบ้สเตชันจนมาถึงโบเบ้ทาวเวอร์บรรยากาศก็ประมาณนี้ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะผมคลิปหน้าเราจะไปทำคลิปที่ไหนรีวิวสถานที่ไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้สวัสดีครับ